สวัสดีครับ พบกับผมลูเกียนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น คุกกี้รันคิงดอมกันนะครับ ก็ อ่าวันนี้เป็นวันพิเศษเนาะ ผมก็ทำผมได้ทำการ เก็บเพชรแล้วครับ ถึง สามหมื่น เพชรแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม special กัน แต่ก่อนอื่นเรามา warm กับ เครื่องรางก่อนแล้วกัน มาครับ ห้าครั้ง ลุยเลย ลูกกวาดเยลลี่หมีแสนสุข นาฬิกานุ่มนิ่มของเจ้าชายเยลลี่หมี common โอ้โหกระเป๋าเหรียญของนักฟุตบอล โอ้โห เหมือนกันเลย ได้ดีหรือเปล่าอ้อเฮ้ย โอเค คลิปนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ ที่สุด เพราะว่าที่สุดก็คืออันนี้ครับ เหลืออีก ยี่สิบเจ็ด วันมา เราจะมาทำการสุ่มเลยนะครับ ทั้งหมด สิบ ครั้งเลยนะครับ มา เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน มา ลุยกันเลย อุ้ย ได้ มีแม่มด โอ้ ได้ครับ มา มา มาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรกันนะครับ ได้กี่ตัว ได้ตัวหนึ่งนะครับ โอเค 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 ตัวแรก โอ้โห ได้เป็น ได้เป็น คุกกี้แบล็คเบอร์รี่นะครับ อันที่สองล่ะ เฮ้ย สีทอง ได้ชิ้นส่วนของคุกกี้แวมไพร์ครับ อันนี้ชิ้นส่วนของคุกกี้นินจา ชิ้นส่วนของคุกกี้พ่อมด อุ้ย อันนี้แปลกๆ โอ้ ได้คุกกี้นางฟ้าครับ โอเค โอเค ยังไม่มี หินคุกกี้พ่อมดอีกแล้ว คุกกี้นางฟ้า นี่ไงมา ของจริง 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 ได้ เอสเปรสโซ่หรือเปล่า ได้ ไม่อยากจะเจ็บตัวก็อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ได้ โอ้โห คุกกี้หมาป่าครับ ถือว่าสุดนะครับ ถือว่าสุดจริงๆ อ่ะ เราได้คุกกี้หมาป่าแล้ว มา เรามาต่อกันอีกรอบหนึ่งเลยครับ ไป ลุยเลยครับ อย่าชักช้า รีรอ อ่ะ ได้แล้ว ชาลีรอครับ ไปครับ อุ้ย ได้สองตัว สองตัวเมื่อกี้เห็นไหมครับ สองตัวเลยนะ สองตัวเลยนะครับเมื่อกี้ สองตัวเลยนะครับ เมื่อกี้สองตัวเลย ได้เป็นคุกกี้หัวหอมนะครับ อันแรก ต่อไป เฮ้ย ได้เป็นคุกกี้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ได้เป็น คุกกี้พ่อมดโอเค ได้เป็นเอ่อคุกกี้นักสำรวจนะครับ โอเคมาจะได้อะไรกัน ได้เป็น ปุ๊บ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  ยุคของความมืดกำลังคืบคลานเข้ามา ได้เป็นคุกกี้รสทับทิมนั่นเองนะครับสาย support โอเคถือว่าดีดีดี อันนี้ได้คุกกี้สาว เจ้าป่าโอเค นี่ได้เป็นคุกกี้พ่อมดอีกแล้ว โอเคคุกกี้นักเล่นแปรธาตุแล้วก็คุกกี้รสเชอร์รี่ มาอันนี้อันสุดท้าย เป็น ปึ๊บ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  เฮ้ย เอสเปรสโซ่เอาว่ะ เอาว่ะ ถือว่าสุดนะครับถือว่าสุด สุดจริงโอเค รอบที่ สามนะครับไปเลยกันเลย ได้มาครับมาครับมาโอ้ถือว่าสุดๆนะครับ อุ้ยแต่แบบแต่ขึ้นสี่เงี้ยน่าจะไม่ได้อะทุกคนต้องรอดู อ่าไม่ได้ครับ เสียดายจัง โอ้โห ได้เป็นอะไร คุกกี้โลนักเล่นแปรธาตุนะครับ นักแปรธาตุ นางฟ้าคุกกี้ อันนี้ อันนี้ได้ตัวใหม่ก็คือไม่ได้ คุกกี้คัสตาร์ดรุ่นที่สามโอเคครับ บิดลูส นักผจญภัย วินนี้ได้อะไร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  คุกกี้หมักฝรั่งโอเค โอ้โหตานี้เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ มา เมื่อกี้ตาที่สามใช่ไหมครับต่อไปตาที่สี่เลยลุยกันเลย มาได้ไหมได้ เราดูแม่มดครับจะเป็นตาอะไร โอ้ยได้แน่นอนครับหนึ่งอันนะครับการันตีหนึ่งอันแน่นอนครับ แน่นอนครับหนึ่งอันแน่นอนโอเค ผมอยากได้ดาร์กโกโก้นะครับมัน มันเก่งนะครับ ตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับ ได้เป็น คุกกี้เจ้าหญิงนะครับ อุ้ยได้อีกแล้วถือว่าสวยสวย ได้เป็นคุกกี้หมากฝรั่งนะครับ ต่อไปต่อไปเอ้ย ได้ชิ้นส่วนคุกกี้หิมะ เอ้ยมาแล้วอันแรกคือ ตืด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  ได้โอ้โหโอเคครับเอามาอัปเกรดให้ผมนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคโอเคครับก็ได้คุกกี้รสซอสพริกมานะครับ เอาไว้อัปเกรดเนาะ ต่อไปครั้งที่ห้านะครับลุยกันเลย ใช่ไหมครั้งที่ห้าหรือครั้งที่สี่อ๋อครั้งที่สี่นะลุยกันเลย โอ้โหไม่ได้อะไรเลย skip ได้ไหม คลิปนะโอเครอก่อน โอเคไม่ได้ครับ งั้นก็ skip เลยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับโอเค skip เลย โอ้โห โอเคถือว่าจะได้ต่อไป ครั้งที่ห้าครับลุยกันเลย อ่ะโอเค แม่มดตาอะไรตาแบบสวย โอเคครับจะได้อะไรกันจะได้อะไรกัน กี่ตัวกี่ตัวตัวหนึ่งครับ โอเค มา อุ้ย อย่างนี้สองตัวครับได้สองตัว ได้สองตัวแน่เลยอ่ะ หรือเปล่าถ้าสีอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเป็นคุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่นะครับ ให้เป็น เอ่อคุกกี้รสสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้เอ่อโอ้โหได้เยอะนะ อันนี้ได้เป็นเอ้ยคุกกี้รสแพนเค้กนะครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้มาแล้วโอ้ไม่ใช่ คุกกี้แวมไพร์นะครับชิ้นส่วน อันนี้ได้โอ้โหถือว่าได้เยอะนะ แบบ เป็นแบบออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าคูณยี่สิบเลยนะครับ คุกกี้รสสตรอเบอรี่ โอ้โห ดีดีอันนี้ตานี้ดีมาก คุกกี้รสสตรอเบอรี่ มาอันนี้ของจริง ได้เป็นได้เป็น ฟึบจะแสดงความสามารถให้ดูนะ อ๋อคุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้นะครับ ถือว่าโอเคสุดสุดสุด โอเคครับหมดแล้วได้เป็น นะครับอันนี้เลยคุกกี้รสมิ้นท์โก้นะครับช็อกโก้นะครับ อ่ะ มาต่อกันรอบที่ หกกันเลยครับมา เอสตาครับดูไม่หมด โอเคได้หนึ่งตัวแน่นอน ได้หนึ่งตัวแน่นอน เอ้ยสองตัวครับสองตัว โอ้โหผมนี่ สุดจริงๆครับสุดจริงๆ เอาว่ะ มา ตัวแรกเป็นอะไรเอ้ยตัวแรกก็เริ่มมาเลยเหรอ ก็คืออะไรครับ ได้เป็น ถ้าทำหิมะกองเยอะๆเอ้ยเดี๋ยวมารสหิมะโอ้โหคุกกี้น้ำตาลหิมะใช้ได้ใช้ได้ ได้เป็นอันนี้ อุ้ยอ๋อ อันนี้ได้อะไรครับได้แล้ว คุกกี้รสแพนเค้ก มาตัวท้ายตัวนี้ตัวนี้ คุกกี้ดาร์กโกโก้ โอ้โหเอสเปรสโซ่ถือว่า โอเคนะครับถือว่าโอเคเลย เพราะว่าตัวนี้เก่งนะครับตัวนี้เก่ง รสเออตัวนี้เก่งนะครับผมว่าตัวนี้เก่งถือว่าเก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลง arena ให้สักตาแล้วกันนะครับ ให้ดู skill ด้วยเนาะ ต่อไปครั้งที่เจ็ดนะครับ มา ดูตามแม่มดกัน โอ้ เสียดายมาก ขอสักอันได้ไหม มีไหม ไม่มีครับ เสียดายมาก skip เลยแล้วกัน ได้บีทรูท ได้แค่บีทรูทนะครับ โอเค มารอบที่เก้ากันเลยนะครับ เอ้ย น่า น่าจะได้ น่าจะได้แสงอย่างนี้ โอเค มาดูกันว่ากี่ตัวกันนะครับ หนึ่งตัวแน่นอน โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ผมอยากได้ดาร์กโกโก้นะครับ อุ้ย เปิดมาก็ได้เหรอ ได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไร ขอดาร์กโกโก้นะครับ ผมว่าสุดยอดมาก อ้า โอเค ไม่เป็นไรครับ เพิ่ม เพิ่มดาวเนาะ โอเค เรา skip ไปเลย ได้คุกกี้นักกล้ามนะครับ อ้า โอ เอสเปรสโซ่ ขออีกอันนึงก็ยังดีนะครับ มา เฮ้ย สีนี้ ดูตามไม่มด ขอเป็นน่ารัก โอเค สุดท้ายถือว่าใช้ได้อยู่ ได้กี่อันครับ ได้อันเดียว โอเค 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 ลุยกัน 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 อะไร ได้หรือเปล่า ได้เป็นคุกกี้แครอทนะครับ รสแครอท อันนี้ได้เป็นหมาป่า อันนี้ได้เป็นอะไร นี่เป็นคุกกี้หัวหอมนะครับ อ๋อมีแล้ว อันนี้ได้เป็นนินจา คุกกี้นินจานะครับ โอเค มายัง เฮ้ย มาแล้ว มา ดาร์กโกโก้ ดาร์กโกโก้ โอ้ เอสเปรสโซ่ครับ โอเค ถือว่า ถือว่า โอเคครับ ได้เอสเปรสโซ่เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นกล่องเอสเปรสโซ่เนาะ โอเค skip เลยนะครับ บิทรูท แป๊บหนึ่งนะครับ
ในไลน์ตรงไหนเอาบอกให้ยายกดเอง
อะไรไม่เข้าไลน์
ไลน์
ไม่เข้าไลน์
ทำไมไม่มีขึ้นเรืองเจริญธรรม
ก็กดก็กดเลย
เออแล้วมันจำไม่ได้ทีมันไม่สอนมันไม่
โอเค กลับมาแล้ว โอเคครับ ได้เอสเปรสโซ่มาอันหนึ่งนะครับ โอเค ก็นะครับ เหลือแปดร้อย เราเอาเป็น ซื้ออะไรดี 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 เอาเป็นสุ่มให้อีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ มา แปดร้อยอัน มา มาสุ่มมาเริ่มกันเลย มา อุ้ยน่าจะไม่ได้ว่ะ มีตัวเดียว จริงด้วย ก็ skip ไปเลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้จริงด้วยครับ โอเค ก็ ตัดไปตอนผมอยู่ arena นะครับ โอเคครับ
เราจะมาใช้ skill กันเลยครับ ครับนี่คือทีมที่ผมจะลองเล่นนะครับมาไปเลยแล้วก็นี่คุกกี้ของผมครับจะเป็นลูกกวาดนะครับ มาเราเริ่มกันเลย โอเคครับ ผมจะให้ดู skill ของ คุกกี้เอสเปรสโซ่นะเพราะว่ามันเป็น skill ที่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับแล้ว combo กับ skill อันอากาศของผมนะครับโอ้โหนะเลือดหายหมดครับคือมันโกงมากครับคือมันโกงมาก มันโกงจริงๆครับมันโกงแบบโกงมากครับ นี่ครับแบบลากให้มาเข้ากันแล้วก็ใช้ผมใช้ skill ของรถซอฟพิกนะครับก็ถือว่าสุดมากเลยนะครับโอเค นะครับต่อไปผมจะลองลองว่าถ้าผมเปลี่ยนตัว support เป็นนะครับผมมีลองสามตัว ถ้าสำหรับ comp นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับว่ามีความใช้ได้ครับ โอเคนะครับ เรามาลอง comp ใหม่ก็คือเป็นผู้หญิงตัวนี้ครับโอเค ลองกันดีกว่านะครับ โอ้ลืมอัปเกรดคุกกี้เจ้าหญิงก็ว่าอยู่ทำไมนั้นอัปเกรดคุกกี้เจ้าหญิงครับ นี่นี่นี่นะ โอเคนะถือว่าคอมนี้เราจะใช้ได้นะครับ โอเค โอเคครับก็อ่ะแค่นี้แหละเนาะ โอเคครับมีแค่นี้นะครับผมก็ คอมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับก็
ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามและอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆของผมนะครับ ก็ อย่าลืมกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย